สวัสดีครับ เย็นนี้เราจะเตรียมส่งรถอีกหนึ่งคันนะครับ กับ alphard 40 ป้ายแดงตัวสีดำกันนะครับ คันนี้สเต็ปง่ายๆนะครับ ใช้เวลาประมาณสักครึ่งวันจบนะครับ ก็จะมีตัว BC forged เช่นเคยนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นตัว 196S นะครับ เป็นล้อ 2 ชิ้น สเปคหน้า 8 ครึ่งหลัง 9 ครึ่งนะครับ จับคู่กับยาง 245-45-20 ตัว Toyo Comfort 2S นะครับ เป็นตัวนุ่มเงียบนะครับไซส์หนาๆเลยนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้นะครับ ชุดแต่งของทาง K-Stance เรานะครับ นี่เดี๋ยวเราพาชมใกล้ๆนะครับ งานเนียบมากๆนะครับ ช่วงโค้งช่วงมนนะครับ ตอนนี้เจ้าของอยากได้เป็นงานคาร์บอนนะครับ เราก็จัดให้นะครับ เดี๋ยวให้ดูชิ้นงานใกล้ๆนะครับ งานเข้ารูป แข็งแรงนะครับ ชิ้นงานเบาคาร์บอนแท้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะครับ งานคมกริบนะครับ แล้วก็ด้านข้างเราแยกเป็น3ท่อนนะครับ ก็เวลาเปิดประตูสไลด์มาก็จะไปพร้อมประตูนะครับ ก็เป็นจุดเด่นของชุดแต่ง ตัวนี้เลยนะครับ ส่วนชุดเบรกนะครับ ก็จับคู่กับตัว Cadillac นะครับ จานหน้าขนาด 380 นะครับ เป็น 6 pot นะครับ นี่ ส่วนด้านหลังนะครับ เป็นจาน 370 นะครับ จับคู่กับ 4 pot นะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้างานตรงรุ่นนะครับ ใช้เวลาติดตั้งประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็นี่เลยครับ น็อตล้อแท้ McGard usa ตรงรุ่น alphard 40 นะครับ แกน 14 มิล 1.5 นะครับ Made in USA นะครับ ก็เวลาล้อตรงรุ่น ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ แต่คันนี้ไม่ได้โหลดนะครับ ก็เจ้าของก็เน้นเดิมๆนะครับ ลองใส่ยางใส่แม็กใส่เบรกใช้ไปก่อนนะครับ ชุดแต่งด้านหลังนะครับ ก็เป็นอีกสเต็ปหนึ่งนะครับ เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ใช้เวลาไม่มากนะครับ ประมาณสักครึ่งวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อ BC forged นะครับ หรือจะเป็น W Work นะครับ ทางเรามีสต็อกแน่นๆนะครับ ก็ inbox ทักมาขอดูลายล้อได้นะครับ ชอบชุดไหนก็จองชุดนั้นได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ